สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะจุมอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะคะ วันนี้จุมจะพาทุกคนนั่งรถไฟไปลาว โดยเมืองที่จุมจะไปนะคะ ก็คือวังเวียงนะคะ ก็ตอนนี้จุมได้รอบ 2 ทุ่ม 40 นะคะ นั่งรถไฟจากหัวลำโพงไปลงหนองคาย หลังจากนั้นก็ค่อยต่อรถไปวังเวียงนะคะ ทริปนี้จุ๋มเลือกเดินทางตอนกลางคืน เพราะว่าเช็ครอบแล้วมันมีตอน 8 โมงกับตอนกลางคืน แล้วก็ไม่เลือกรอบเช้า 8 โมง เพราะว่าเดี๋ยวไปถึงหนองคายมันจะค่ำใช่ไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวด่านเขาจะปิดเราจะข้ามด่านไม่ได้ ฉะนั้นจุ๋มเลยวางแผนที่จะเดินทางตอน 2 ทุ่ม 40 นะคะ เพื่อที่จะไปถึงที่นั่นเช้า แล้วก็ด่านเปิดแล้วก็จะได้เข้าด่านเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะรอขึ้นรถไฟกันนะคะ ก็คืนนี้ก็ยาวๆทั้งคืนเลย อุ๊บ ลืมไปค่ะ ลืมแจ้งตั๋วนะคะ ตั๋วราคา 213 บาทนะ ถ้าจำไม่ผิด 213 บาท แล้วก็ การเตรียมตัวไปลาวมีเอกสารอะไรบ้าง 1 เลย พาสปอร์ตใช่ไหมคะ 2 paper ที่รับรองว่าเราฉีดวัคซีนแล้ว 2 เข็ม 3 เข็มก็ได้นะคะ แล้วก็ เงินนะคะ อันนี้สำคัญมากเลย ก็มีแค่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยว จะมาแจ้งรายละเอียดอีกทีนึงว่าไปถึงด่านเราต้องทำอะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้คนเยอะมากเลยที่เนี่ย เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่ใช่ไหมคะ คนหยุดยาวคนก็จะไปเที่ยวเยอะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สองทุ่ม 45 แต่ว่ารถดีเลย์ออกไป 3 ทุ่มนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้รถไฟก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวจุ๋มจะไปขึ้นรถไฟหาที่นั่งของเราก่อน จุ๋มจองเลขเดิมเลยนะคะ ถ้าใครดูคลิปรถไฟลอยน้ำก็เลขที่ 36 ที่เดิมเลย ตอนนี้นะคะจุ๋มก็อยู่บนรถไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่นั่ง 36 ค่ะ เดี๋ยวรอรถไฟออก 3 ทุ่ม แล้วก็ยาวๆไปเลยถึงหนองคายตอนเช้านะคะ ก็เป็นรถไฟชั้น 3 แบบนั่งนะคะ ถ้าใครจำได้คลิปที่จุ๋มนั่งไปเชียงใหม่ก็ประมาณนี้ ระยะเวลาเท่ากัน 13-14 ชั่วโมง ถึงนู่นก็เช้าเลยนะคะ รถไฟออก 3 ทุ่มครึ่งนะคะ เลทมาก บ๊ายบาย แบงคอก
ค่ะเย็นกาแฟเย็นค่ะ ค่ะค่ะเย็น
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ จุ๋มก็อยู่ที่ หนองคายแล้วนะคะ ถึงสถานีหนองคายเป็นเวลาเกือบ9โมงแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะหารถไปที่ด่านไทยลาวนะคะ เดี๋ยวลองถามคนแถวนี้ก่อนว่าจะไปตรงนั้นได้ยังไง อันนี้นะคะ จุ๋มก็ขึ้นสกายแล็บไปด่าน 50 บาท ตอนนี้ก็ถึงด่านไทยลาวแล้วนะคะกำลังจะเดินไป ตม.ไปกรอก รายละเอียดแล้วก็เดี๋ยวแลกเงินแล้วก็ซื้อซิมนะคะ ด่านเปิดแล้ว โอเคค่ะ ผ่านด่านไทยมาแล้วนะคะ ก็เข้ามาก็จะซื้อตั๋วรถบัสเพื่อไปด่านลาว 30 บาทนะคะ เดี๋ยวจุ๋มจะไปแลกเงินที่นู่นเลย แล้วก็ จะนั่งรถจากด่านลาวเนี่ยไปบขส. แล้วก็จากบขส.ไปวังเวียงนะคะ จุ๋มจะไม่อยู่ที่เวียงจันทน์นะคะ เพราะว่าเคยมาเวียงจันทน์แล้ว แล้วก็ เป้าหมายคือของเราคือวังเวียง ฉะนั้นเดี๋ยวรอรถบัสมานะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 9:15 นะคะ คนก็เยอะ วันนี้คนกลับบ้านเยอะ พี่ๆชาวลาวก็กลับบ้านกัน กำลังจะขึ้นรถบัสนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงด่านลาวนะคะเดี๋ยวจุ๋มจะเข้าไป ในด่านแล้วก็เดี๋ยวจะซื้อซิมที่นี่แล้วก็แลกเงินที่นี่ไปเลยนะคะ โอเคค่ะ มาถึงตม.ลาวนะคะ ก็เขาก็จะให้ใบแบบนี้มา อันนี้ยังไม่เสียเงินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากรอกข้อมูล เสร็จแล้วก็ไปแลกเงินกัน โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ จุ๋มก็แลกเงินเรียบร้อย แล้วก็เปลี่ยนซิมเรียบร้อย แลกเงินทั้งหมด 6,000 บาทนะคะ ได้มา 3 ล้านกีบ รวยเลยวันนี้ 3 ล้านกีบนะคะ แล้วก็ซิม 80 บาท จุ๋มเหมารถเลยนะคะทุกคนเหมารถไปบขส.วังเวียง 400 บาท เพราะว่าเดี๋ยวจะฝาก ตอนประมาณครึ่งชั่วโมงจะได้ชาร์จแบตในรถด้วย โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะจุ๋มก็ขึ้นรถคุณลุงมาแล้ว คุณลุงไปส่งที่บขสวังเวียงนะคะ
โอเค
มีรถออกทุกชั่วโมงใช่ไหมคะ
แม่นเดี๋ยวเขาโทรจ่องให้เลย บอกคนทากันได้
กี่กีบคะ
150,000เป็นเงินไทย300
300 บาท
เดี๋ยวทอนให้
ของลุงเท่าไหร่นะ มันกี่กีบ
กีบสองใบ200,000 กีบ
อ๋อโอเค ยังงงๆอยู่เลยตอนนี้
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เอาขอบใจ
โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ จุมอยู่เวียงจันทน์นะคะ หลังจากที่คุณลุง รถเหมานะคะ <coughs> มาส่งที่นี่ก็จุมก็ซื้อตั๋วไปวังเวียงแล้ว 150,000 กีบก็เท่ากับ 300 บาทนะคะ แล้วก็รถออกเที่ยง แล้วก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมง ตอนนี้กำลังจะมาหาอะไรทานที่คาเฟ่ คาเฟ่นี้ก็อยู่ตรงข้ามกับ ที่ซื้อตั๋วเลยนะคะ ซื้อตั๋วอยู่ตรงนู้น เอสเปรสโซ่คาเฟ่นะคะ ก็รออีกประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถกันค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ จุ๋มอยู่ที่ร้านกาแฟชื่อว่าร้านว่า Espresso Cafe นะคะ อยู่ตรงข้ามกับท่ารถวังเวียงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอธิบายเรื่องตั๋วที่ไปวังเวียง เดี๋ยวขอรับน้ำแป๊บนึงนะคะ โอเค ได้แล้วจุ๋มสั่งเป็นลาเต้เย็นนะคะ แล้วก็ขนมเบเกอรี่นะคะ โอเค อันนี้ทั้งหมดนี้ราคา34,000 34,000 กีบ ก็ตกประมาณ 70 บาทนะคะ 70 บาท ก็ถือว่าเป็นอาหารเที่ยงของจุ๋มแล้วกัน 70 บาท โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาอธิบายเรื่องค่าตั๋ว ค่าตั๋วไปวังเวียง 150,000 กีบเนี่ยคือ 300 บาทนะคะ แล้วก็ค่ารถเหมารถมาเนี่ย 200,000 กีบก็คือ 400 บาท แล้วก็ขากลับพรุ่งนี้เนี่ยจุ๋มจะกลับมาที่เวียงจันทน์รอบบ่าย 2 จุ๋มก็เลยซื้อตั๋วขากลับมาด้วยเลย ก็ราคาเหมือนกันนะคะ 300 บาท แล้วก็ น่าจะถึงที่พักประมาณบ่าย 2 ถ้าถึงที่พักประมาณบ่าย 2แล้วก็เดี๋ยวจุ๋มก็จะเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับรถเที่ยวเลย โอเคตอนนี้ขอเติมพลังก่อนนะคะทุกคน อร่อยอ่ะ ตรงนี้คือกรอบๆตรงนี้นุ่ม ตรงนี้เหมือนแบบ เหมือนทาร์ตไข่อะ ราคา 20 บาท ขนมปัง 20 บาท อันนี้ 50 บาท ราคาก็เท่าๆไทยนะ อันนี้เหมือนจะถูกกว่าไทย อ๋อแล้วก็ เรื่องที่น่ารักน่ารักของที่นี่ก็คือ ที่ลาวอ่ะเขาขับรถเลนขวา แล้วก็ถ้าเป็นรถธรรมดา รถยนต์ธรรมดาค่ะ รถบ้านธรรมดา ป้ายจะเป็นสีเหลืองนะคะ ป้ายทะเบียนสีเหลือง ส่วนรถรับจ้างนะคะ ป้ายจะเป็นสีขาว ซึ่งประเทศไทยรถธรรมดา ป้ายจะเป็นสีขาว ส่วนรถรับจ้างจะเป็นสีเหลืองนะคะ ทุกคนอย่าสับสนนะคะ เรากำลังจะขึ้นรถไปวังเวียงแล้ว วันนี้รถออกเร็วกว่าปกติ ตอนนี้ 11โมง15
เอาไส้เหรอวะเจ้าเอาไส้เหรอวะ
ปกติออกเที่ยงแต่ว่าวันนี้น่าจะมีคนเยอะก็เลยออกเร็ว เราก็จะได้ไปถึงวังเวียงเร็วๆ จะได้มีเวลาเที่ยวเยอะๆนะคะ ระหว่างทางนครหลวงเวียงจันทน์ไปวังเวียงเนี่ยที่นี่เขาทำทางใหม่แล้วนะคะ แล้วก็มีอุโมงค์ลอดใต้ภูเขาด้วยค่ะทุกคน มีระยะทาง 875 เมตรนะคะ ใช้เวลาลอดประมาณ 1 นาทีค่ะ แล้วก็ระหว่างทางไปวังเวียงคือเพลิดเพลินตามาก มีภูเขาล้อมรอบตลอดทางเลยค่ะ ใช้เวลาเดินทางนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงจากเวียงจันทน์ก็มาถึงวังเวียงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเข้าเขตวังเวียงแล้วนะคะ ก็คลิปแรกนี้ก็ถ้าใครดูจนจบก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามใน EP ต่อไปด้วยนะคะ เที่ยววังเวียง 2 วัน 1 คืนจะเป็นยังไงก็ รอดู EP ต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ